คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนบางคนถึงดูเหมือนจะประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่น ทั้งๆที่พวกเขาก็ทำงานหนักเหมือนกัน คุณเคยคิดไหมครับว่า พวกเขาอาจจะมีโชคดีกว่า มีพรสวรรค์กว่า หรือมีต้นทุนชีวิตที่ดีกว่า ถ้าคุณเคยคิดแบบนั้น วันนี้ผมอยากจะท้าให้คุณเปลี่ยนความคิดนั้นใหม่ครับ เพราะความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ได้เป็นเรื่องของโชค หรือพรสวรรค์ครับ แต่มันเป็นเรื่องของนิสัย สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชีวิตไม่มีสูตรสำเร็จ PODCAST ลองฟังเรื่องนี้อาจจะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาลครับ วิธีเติบโตแซงหน้าคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คนส่วนมากไม่ทำ แต่คนส่วนน้อยทำ ในสังคมของเรา เราถูกสอนให้เชื่อว่า ความสำเร็จคือการกระโดดครั้งใหญ่ครับ คือการได้งานในฝัน การได้โปรโมท การได้รางวัลใหญ่ แต่ความจริงแล้ว ความสำเร็จที่ยั่งยืนไม่ได้แบบนั้นครับ แต่มันเป็นเหมือนการเดินทางที่ถูกสร้างขึ้นมาจากพัฒนาการเล็กๆ เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในทุกๆวัน ลองนึกภาพตามผมนะครับ ถ้าคุณสามารถพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเมื่อวานเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในทุกๆวัน ในเวลา หนึ่ง ปี คุณจะเก่งขึ้นกว่าเดิมถึง สามสิบเจ็ด เท่าครับ แต่ถ้าคุณแย่ลงกว่าเมื่อวานเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในทุกๆวัน ในเวลา หนึ่ง ปี คุณจะเก่งน้อยลงจนเกือบเป็นศูนย์ครับ ซึ่งนี่คือพลังของดอกเบี้ยทบต้นในการพัฒนาตัวเองครับ คนส่วนใหญ่ไม่ทำสิ่งนี้ครับ เพราะพวกเขาคิดว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆนั้นไม่มีความหมายครับ พวกเขาต้องการเห็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในทันที ซึ่งนั่นคือเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงล้มเลิกไปกลางทางครับ ผมอยากจะยกตัวอย่างของเซเรนาวิลเลียมส์นักเทนนิสระดับตำนานให้ฟังครับ เธอไม่ได้ชนะแชมป์แกรนด์สแลมเพราะเธอโชคดี หรือเพราะเธอมีพรสวรรค์เพียงอย่างเดียวครับ แต่เธอชนะเพราะเธอมีวินัยในการฝึกซ้อมเล็กๆ น้อยๆ ในทุกๆวัน เธอฝึกซ้อมการเสิร์ฟซ้ำๆ ฝึกซ้อมการตีลูกโฟร์แฮนด์ซ้ำๆ การกระทำเล็กๆ ที่น่าเบื่อเหล่านี้ เมื่อรวมกันหลายปี มันได้สร้างความยิ่งใหญ่ที่ยากจะหาใครเทียบได้ครับ ความสำเร็จของเซเรนาสอนให้เราเห็นว่า ความยิ่งใหญ่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาในวันเดียวครับ แต่มันถูกสร้างขึ้นมาจากการทำสิ่งที่ถูกต้องอย่างสม่ำเสมอ และการไม่ยอมแพ้ แม้ในวันที่ผลลัพธ์ยังไม่ปรากฏ ถ้าคุณอยากจะแซงหน้าคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คุณไม่จำเป็นต้องทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าคนอื่นครับ แต่คุณต้องเริ่มจากการทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่ถูกต้อง และทำมันอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวันครับ เราจะมาเจาะลึกถึงหลักการที่สำคัญที่สุด นั่นคือพลังของวินัยที่เหนือกว่าแรงบันดาลใจครับ คุณเคยไหมครับ ที่รู้สึกมีไฟ มีแรงบันดาลใจ แล้วก็เริ่มทำบางอย่างอย่างมุ่งมั่น แต่พอผ่านไปไม่กี่วัน ความรู้สึกนั้นก็หายไป นั่นเป็นเพราะแรงบันดาลใจเป็นเหมือนพลุไฟครับ มันสวยงามและสว่างไสว แต่มันจะหมดไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นกับดักที่ดักจับคน เก้าสิบเก้า ให้หยุดอยู่กับที่ เพราะพวกเขารอให้แรงบันดาลใจกลับมา แต่คนส่วนน้อยไม่ทำแบบนั้นครับ คนส่วนน้อยที่ประสบความสำเร็จไม่ได้รอให้แรงบันดาลใจมาหาครับ แต่พวกเขาจะสร้างวินัยขึ้นมาแทน ซึ่งวินัยคือการลงมือทำในสิ่งที่คุณต้องทำแม้ในวันที่คุณไม่อยากทำก็ตาม ผมอยากจะยกตัวอย่างของโคบี้ไบรอัน นักบาสเกตบอลระดับตำนานให้ฟังครับ ทุกคนเรียกเขาว่าอัจฉริยะ เป็นนักบาสที่มีพรสวรรค์ แต่ความจริงแล้วโคบี้เป็นที่รู้จักจาก Mamba Mentality หรือจิตวิญญาณแห่งงูยักษ์ ซึ่งเป็นปรัชญาที่สอนให้ลงมือทำอย่างมีวินัยในทุกๆวันครับ ในขณะที่นักกีฬาคนอื่น รอให้เช้าเพื่อไปซ้อมตามตาราง โคบี้จะตื่นขึ้นมาตอนตีสี่เพื่อมาซ้อมยิงลูกโทษเป็นพันๆครั้ง เขาไม่ได้ทำเพราะเขารู้สึกมีแรงบันดาลใจครับ แต่เขาทำเพราะเขามีวินัยครับ ซึ่งการกระทำเล็กๆ ที่น่าเบื่อเหล่านี้ เมื่อทำซ้ำๆเป็นเวลาหลายปี ได้สร้างความยิ่งใหญ่ที่หาใครเทียบได้ยากครับ เรื่องราวของโคบี้สอนให้เราเห็นว่า ความสำเร็จไม่ได้มาจากการทำในสิ่งที่ง่าย หรือน่าตื่นเต้นครับ แต่มันมาจากทำสิ่งที่ยากและน่าเบื่ออย่างสม่ำเสมอ และนั่นคือสิ่งที่แยกคนส่วนน้อยออกจากคนส่วนใหญ่ครับ ถ้าคุณอยากจะเติบโตแซงหน้าคนอื่น คุณต้องเลิกหวังพึ่งแรงบันดาลใจที่มาแล้วไปครับ และเริ่มสร้างระบบวินัย ที่จะทำให้คุณสามารถลงมือทำอย่างต่อเนื่อง แม้ในวันที่คุณรู้สึกหมดไฟ เราจะมาเจาะลึกถึงหลักการที่คนส่วนน้อยใช้ เพื่อสร้างความยิ่งใหญ่ นั่นคือ พลังของความสันโดษครับ คนส่วนใหญ่กลัวความเงียบครับ พวกเขาจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทันทีที่ต้องอยู่คนเดียว เพราะพวกเขาไม่ชินกับการอยู่กับความคิดของตัวเอง แต่คนส่วนน้อยที่ประสบความสำเร็จ กลับมองว่าความสันโดษเป็นโอกาสทองที่จะทำให้พวกเขาคิดอย่างลึกซึ้ง แก้ปัญหาที่ซับซ้อน และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ที่ไม่สามารถทำได้ในที่ที่มีผู้คนพลุกพล่านครับ ในขณะที่คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ใช้เวลาไปกับการตอบสนองต่อโลกภายนอก คนส่วนน้อยจะใช้เวลาส่วนหนึ่งในการหลีกหนีจากโลกภายนอก เพื่อกลับมาสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ จากโลกภายใน ผมอยากจะยกตัวอย่างของเซอร์ไอแซค นิวตัน นักฟิสิกส์และนักคณิตศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ให้ฟังครับ ในปีคศ หนึ่งหกหกหก เกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ในอังกฤษ ซึ่งทำให้มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ต้องปิดตัวลง นิวตันต้องเดินทางกลับบ้านเกิด และใช้เวลาอยู่คนเดียวเป็นเวลาหลายเดือนครับ ในช่วงเวลาแห่งความสันโดษนี้เอง ที่นิวตันได้ทำการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาครับ เขาค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วง หลักการเกี่ยวกับแคลคูลัส และความเข้าใจในเรื่องของแสงและสี ซึ่งการค้นพบเหล่านี้ไม่ได้เกิดในห้องเรียนที่เต็มไปด้วยผู้คนครับ แต่มันเกิดในความเงียบที่เขาได้ใช้เวลาอยู่กับความคิดของตัวเองอย่างเต็มที่ เรื่องราวของนิวตันสอนให้เราเห็นว่าความยิ่งใหญ่ไม่ได้มาจากการทำทุกอย่างให้สำเร็จอย่างรวดเร็วครับ แต่มันมาจากใช้เวลาอย่างตั้งใจเพื่อคิดอย่างลึกซึ้ง และนั่นคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ทำครับ ถ้าคุณอยากจะเติบโตแซงหน้าคนอื่น คุณต้องกล้าที่จะสร้างความเงียบให้ตัวเอง และใช้ความสันโดษเป็นเครื่องมือในการพัฒนาความคิด ความคิดสร้างสรรค์ และการวางแผนในระยะยาวครับ เราจะมาเจาะลึกว่าทำไมคนส่วนน้อยถึงไม่กลัวความล้มเหลวครับ คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์มองว่าความล้มเหลวคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดครับ พวกเขากลัวที่จะถูกตัดสิน กลัวที่จะสูญเสีย และกลัวที่จะต้องเริ่มใหม่ ซึ่งความกลัวนี้เองที่ทำให้พวกเขายอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มครับ แต่คนส่วนน้อยกลับมองความล้มเหลวในฐานะข้อมูลที่มีค่าที่สุด ในขณะที่คนทั่วไปหลีกเลี่ยงความล้มเหลว คนส่วนน้อยจะโอบรับมันครับ พวกเขาจะมองว่าทุกครั้งที่ล้มเหลว คือการค้นพบหนทางที่ผิดพลาด และมันจะทำให้พวกเขาก้าวเข้าไปใกล้เป้าหมายมากขึ้นอีกหนึ่งก้าว ผมอยากจะยกตัวอย่างของโทมัส เอดิสัน นักประดิษฐ์หลอดไฟให้ฟังครับ ทุกคนรู้ว่าเขาเป็นคนที่ประดิษฐ์หลอดไฟที่ใช้งานได้จริง แต่คุณรู้ไหมครับว่า เขาใช้เวลาถึง หมื่น ครั้งในการทดลองที่ไม่สำเร็จ เมื่อมีคนถามเขาว่า คุณไม่ท้อเหรอที่ล้มเหลวตั้ง หมื่น ครั้ง เอดิสันตอบว่า ผมไม่ได้ล้มเหลว หมื่น ครั้ง แต่ผมแค่ค้นพบ หมื่น วิธีที่ใช้ไม่ได้ต่างหาก เรื่องราวของเอดิสันสอนให้เราเห็นว่าความสำเร็จไม่ได้เป็นเรื่องของพรสวรรค์หรือความอัจฉริยะครับ แต่มันคือความเพียรพยายามที่ไม่ย่อท้อ และความสามารถในการมองความล้มเหลว เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของกระบวนการครับ คนส่วนใหญ่จะหยุดลงเมื่อเจอความล้มเหลวครั้งแรกครับ แต่คนส่วนน้อยจะใช้ความล้มเหลวนั้นเป็นเชื้อเพลิงที่จะขับเคลื่อนพวกเขาไปข้างหน้า และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาเติบโตได้เร็วกว่าคนอื่น ถ้าคุณอยากจะเติบโตแซงหน้าคนอื่น คุณต้องกล้าที่จะล้มเหลวครับ และเมื่อล้มเหลวแล้ว คุณต้องใช้เวลาวิเคราะห์และเรียนรู้จากมัน เพราะความล้มเหลวคือครูที่ดีที่สุดที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง เราจะมาเจาะลึกถึงหลักการที่คนส่วนน้อยใช้ เพื่อปกป้องเวลาและพลังงานของพวกเขา นั่นคือ ศิลปะของการตัดขาด หรือกล้าพูดคำว่าไม่ครับ ในสังคมของเราเราถูกสอนให้เชื่อว่า ถ้าอยากประสบความสำเร็จ เราต้องพูดใช่ให้กับทุกโอกาสที่เข้ามาครับ แต่คนส่วนน้อยที่ประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่น กลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามครับ พวกเขาจะปฏิเสธโอกาสส่วนใหญ่ที่เข้ามา เพื่อให้พวกเขามีเวลาและพลังงานไปทุ่มเทกับสิ่งที่สำคัญที่สุดจริง ๆ คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จะทำทุกอย่างเพราะความกลัวที่จะพลาดโอกาส หรือความต้องการที่จะทำให้คนอื่นพอใจครับ แต่คนส่วนน้อยจะปฏิเสธสิ่งที่ไม่สำคัญ เพราะพวกเขากลัวที่จะใช้ชีวิตอย่างไม่มีจุดมุ่งหมายครับ ผมอยากจะยกตัวอย่างของสตีฟ จ็อบส์ผู้ก่อตั้ง Apple ให้ฟังครับ ทุกคนมองเห็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของ Apple แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็นคือ สิ่งที่สตีฟ จ็อบส์ปฏิเสธครับ เขาเป็นคนที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการไม่ครับ เขาปฏิเสธแนวคิดนับร้อย ปฏิเสธโปรเจกต์นับพัน และปฏิเสธแม้กระทั่งฟังก์ชัน ที่ทีมงานของเขาใช้เวลาสร้างมาเป็นปีๆ สตีฟ จ็อบส์เคยกล่าวไว้ว่า ผมภูมิใจกับสิ่งที่พวกเราไม่ได้ทำ พอๆกับที่ผมภูมิใจกับสิ่งที่พวกเราทำ ซึ่งประโยคนี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงความคิดที่ลึกซึ้งว่า การมีสมาธิที่แท้จริง ไม่ได้หมายถึงการมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่ต้องทำเพียงอย่างเดียวครับ แต่มันคือปฏิเสธทุกสิ่งที่ไม่สำคัญ และการเลือกโฟกัสกับเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เพียงไม่กี่อย่าง การปฏิเสธจึงไม่ใช่เรื่องของเห็นแก่ตัวครับ แต่มันคือปกป้องเวลาและพลังงานที่มีค่าของคุณ และถ้าคุณไม่สามารถปกป้องมันได้ คนอื่นก็จะเข้ามาใช้มันไปโดยปริยายครับ ถ้าคุณอยากจะเติบโตแซงหน้าคนอื่น คุณต้องกล้าที่จะตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิต และฝึกฝนศิลปะของการปฏิเสธ เพื่อสร้างพื้นที่ให้กับสิ่งที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ครับ เราจะมาเจาะลึกถึงหลักการที่คนส่วนน้อยใช้เพื่อสร้างมูลค่าให้กับตัวเอง นั่นคือการลงทุนในตัวเองครับ คนส่วนใหญ่จะใช้เวลาว่างไปกับความบันเทิง และกิจกรรมที่ไม่สร้างสรรค์ แต่คนส่วนน้อยที่เติบโตอย่างก้าวกระโดด จะใช้เวลาว่างของพวกเขาไปกับเรียนรู้และพัฒนาทักษะครับ พวกเขาไม่ได้มองว่าการเรียนรู้เป็นแค่เรื่องของการศึกษาในโรงเรียน แต่มองว่ามันเป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุดในชีวิต ในโลกที่มีการแข่งขันสูง การที่คุณมีทักษะเพียงอย่างเดียว อาจไม่เพียงพอที่จะทำให้คุณเติบโตได้ คุณต้องมีทักษะที่มีมูลค่ามากกว่าคนอื่น และนั่นคือสิ่งที่แยกคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ออกจากคน เก้า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมอยากจะยกตัวอย่างของวอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกให้ฟังครับ ทุกคนรู้ว่าเขาเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้คือ เขามีนิสัยในการอ่านหนังสืออย่างน่าทึ่งครับ บัฟเฟตต์ใช้เวลาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของวันไปกับการอ่านหนังสือ อ่านรายงาน และอ่านเอกสารต่างๆ เขาเคยถูกถามว่าทำไมคุณถึงอ่านเยอะขนาดนี้ ทั้งๆที่คุณก็รวยมากพอแล้ว บัฟเฟตต์ตอบว่า การลงทุนที่ดีที่สุดที่คุณสามารถทำได้ คือการลงทุนในตัวเอง เพราะมันคือสิ่งทรัพย์สินเพียงอย่างเดียวที่ไม่มีใครสามารถเอาไปจากคุณได้ เรื่องราวของบัฟเฟตต์สอนให้เราเห็นว่า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้มาจากโชคครับ แต่มันมาจากการสะสมความรู้ที่ทำให้เขามีมุมมองที่เฉียบคม และสามารถตัดสินใจลงทุนได้อย่างถูกต้อง ซึ่งความสามารถเหล่านี้เกิดจากนิสัยในการเรียนรู้ที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ถ้าคุณอยากจะเติบโตแซงหน้าคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คุณต้องเริ่มจากการมองตัวเองในฐานะสินทรัพย์ที่ต้องได้รับการลงทุน และใช้เวลาว่างของคุณไปกับการเรียนรู้ และพัฒนาทักษะใหม่ ที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณเองในอนาคตครับ เราจะมาเจาะลึกถึงหลักการที่คนส่วนน้อยใช้ เพื่อสร้างอิทธิพล นั่นคือการสื่อสารที่เปลี่ยนเกมครับ คนส่วนใหญ่เชื่อว่าคนที่พูดเก่งและพูดเยอะ คือคนที่ประสบความสำเร็จครับ แต่ความจริงแล้ว คนที่มีอิทธิพลที่สุดในโลกหลายคนไม่ได้พูดเยอะครับ แต่ทุกคำพูดของพวกเขามีน้ำหนักและสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ พวกเขาไม่ได้พูดเพื่อสร้างความประทับใจ แต่พวกเขาพูดเพื่อถ่ายทอดความคิดและสร้างผลลัพธ์ครับ ในขณะที่คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พูดเยอะแต่ได้สาระน้อย คนส่วนน้อยจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับฟังและคิดครับ และเมื่อพวกเขาพูด แต่ละคำจะถูกกลั่นกรองมาอย่างดีแล้ว ผมอยากจะยกตัวอย่างของอีลอน มัสก์ผู้ก่อตั้ง Tesla และ SpaceX ให้ฟังครับ ถ้าคุณเคยดูบทสัมภาษณ์ของเขา คุณจะพบว่าเขาไม่ใช่คนที่มีเสน่ห์ในการพูด หรือชอบพูดเล่นมุกตลกเลยครับ เขามักจะใช้เวลาคิดก่อนพูด และคำตอบของเขามักจะสั้น กระชับ และตรงประเด็นครับ ในที่ประชุม เขาไม่ใช่คนที่พูดเยอะที่สุดครับ แต่ทุกครั้งที่เขาพูด ทุกคนจะเงียบเพื่อฟังเขาครับ นั่นเป็นเพราะพวกเขารู้ว่าคำพูดของมัสไม่ได้มีไว้เพื่อเติมเต็มความเงียบ แต่มีไว้เพื่อแก้ปัญหาและนำเสนอแนวคิดใหม่ๆ ที่จะเปลี่ยนโลก ซึ่งนี่คือพลังของพูดน้อย ต่อยหนักที่แท้จริงครับ เรื่องราวของอีลอน มัสก์สอนให้เราเห็นว่า พลังของการสื่อสารที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่จำนวนคำที่คุณพูดครับ แต่อยู่ที่ความชัดเจนและความหนักแน่นของความคิดที่อยู่เบื้องหลังคำพูดนั้น ถ้าคุณอยากจะเติบโตแซงหน้าคนอื่น คุณต้องเริ่มจากการเป็นผู้ฟังที่ดีและผู้คิดที่ลึกซึ้งครับ เพราะเมื่อคุณเข้าใจปัญหาอย่างถ่องแท้ และมีแนวคิดที่คมชัด คำพูดของคุณก็จะทรงพลังขึ้นเองโดยธรรมชาติ เราจะมาเจาะลึกถึงหลักการคิดที่คนส่วนน้อยใช้เพื่อสร้างนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลก นั่นคือการคิดแบบ first principles ครับ การคิดแบบ first principles คือการทำลายความคิดเดิมๆทั้งหมด และเริ่มต้นจากความจริงพื้นฐานที่สุดครับ มันคือการตั้งคำถามกับทุกสิ่ง และไม่ยอมรับความเชื่อที่เคยมีมาเพียงเพราะมันถูกบอกเล่ามานานแสนนาน ในขณะที่คนส่วนใหญ่คิดแบบเปรียบเทียบ พวกเขาจะดูว่าคนอื่นทำอะไรแล้วสำเร็จแล้วก็ทำตาม แต่คนส่วนน้อยที่ประสบความสำเร็จอย่างก้าวกระโดด จะคิดแบบ first principles พวกเขาจะเจาะลึกไปถึงแก่นแท้ของปัญหา และสร้างทางแก้ปัญหาขึ้นมาใหม่ทั้งหมด ผมอยากจะยกตัวอย่างของอีลอน มัสก์และการสร้างจรวดของบริษัท SpaceX ให้ฟังครับ ก่อนหน้าที่มัสก์จะเข้ามาในวงการนี้ ทุกคนเชื่อว่าการสร้างจรวดมีราคาแพงมหาศาลครับ พวกเขามองไปที่นาซาแล้วก็พูดว่า ถ้านาซาสร้างจรวดราคา เจ็ดหมื่น ล้านบาท เราก็คงต้องใช้เงินประมาณนั้นด้วย แต่การคิดแบบ first principles ของมัสก์ไม่ได้มองแบบนั้นครับ เขาถามตัวเองว่าจรวดทำมาจากอะไร เขาวิเคราะห์ไปถึงแก่นแท้ของวัตถุดิบ ไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียม ไทเทเนียม หรือคาร์บอนไฟเบอร์ และเมื่อเขาคำนวณราคาของวัตถุดิบทั้งหมดแล้ว เขาก็พบว่ามันมีราคาเพียง สองเปอร์เซ็นต์ของราคาจรวดทั้งลำ ซึ่งนั่นทำให้เขาตระหนักว่า เขาไม่จำเป็นต้องใช้เงินเป็นพันล้านเพื่อสร้างจรวด แต่เขาสามารถสร้างมันได้เองในราคาที่ถูกกว่ามาก ซึ่งเป็นแนวคิดที่ไม่มีใครเคยคิดมาก่อนครับ เรื่องราวของอีลอน มัสก์สอนให้เราเห็นว่า ถ้าคุณอยากจะสร้างสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่น คุณต้องเลิกคิดแบบคนอื่นครับ คุณต้องกล้าที่จะท้าทายความเชื่อเก่าๆ และใช้พลังของการคิดแบบ first principles เพื่อสร้างทางแก้ปัญหาที่ไม่มีใครเคยทำได้มาก่อน ถ้าคุณอยากจะเติบโตแซงหน้าคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คุณต้องเริ่มจากการเป็นนักคิดที่กล้าหาญและไม่กลัวที่จะทิ้งความเชื่อเดิม เพื่อหาหนทางใหม่ๆ ด้วยตัวคุณเองครับ คุณเคยไหมครับ ที่ตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แต่สุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝัน คุณอาจจะบอกว่า ฉันไม่มีแรงจูงใจพอ หรือฉันไม่มีเวลา แต่ความจริงแล้วปัญหาไม่ได้อยู่ที่คุณไม่มีแรงจูงใจครับ แต่อยู่ที่คุณไม่มีระบบ คนส่วนใหญ่ตั้งเป้าหมายครับ พวกเขาตั้งเป้าหมายว่า ฉันจะลดน้ำหนัก สิบ กิโลกรัม ฉันจะอ่านหนังสือให้จบร้อยเล่ม หรือฉันจะเก็บเงินให้ได้ล้านบาท แต่พวกเขาไม่เคยไปถึงเป้าหมายเลยครับ นั่นเป็นเพราะพวกเขามองที่ผลลัพธ์มากกว่ากระบวนการ ในขณะที่คน เก้า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์มัวแต่ตั้งเป้าหมาย คนส่วนน้อยจะมุ่งเน้นไปที่การสร้างระบบที่จะพาพวกเขาไปสู่เป้าหมายโดยอัตโนมัติครับ ผมอยากจะยกตัวอย่างของนักกีฬาอาชีพให้ฟังครับ นักกีฬาอาชีพไม่ได้ตั้งเป้าหมายแค่ว่า ฉันจะชนะแชมป์โลก แต่พวกเขาสร้างระบบที่ทำให้การชนะแชมป์โลกเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ นั่นคือการตื่นนอนตอนตีห้าทุกวัน การซ้อมยิงลูกโทษเป็นพันครั้ง การควบคุมอาหารอย่างเคร่งครัด และการพักผ่อนอย่างเพียงพอ การทำสิ่งเหล่านี้คือระบบที่พวกเขาสร้างขึ้นครับสำหรับนักกีฬา เป้าหมายคือจุดหมายปลายทางครับ แต่ระบบคือเส้นทางที่จะพาพวกเขาไปถึงจุดหมายนั้น และสิ่งที่พวกเขาโฟกัสในทุกๆวัน ก็คือการทำตามระบบที่ได้วางไว้ และผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ก็จะตามมาเอง เรื่องราวของนักกีฬาอาชีพสอนให้เราเห็นว่า ความสำเร็จที่ยั่งยืนไม่ได้มาจากการตั้งเป้าหมายที่สวยงามครับ แต่มันมาจากทำซ้ำสิ่งเล็กๆ ที่ถูกต้องอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวัน ถ้าคุณอยากจะเติบโตแซงหน้าคนอื่น คุณต้องเลิกตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่แล้วรู้สึกท้อแท้ครับ แต่ให้คุณเริ่มจากการสร้างระบบนิสัยที่คุณสามารถทำได้อย่างสม่ำเสมอ และเมื่อระบบของคุณแข็งแกร่งพอ ผลลัพธ์ที่คุณต้องการจะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติครับ ผมอยากชวนคุณมาสรุปบทเรียนทั้งหมดที่เราได้เรียนรู้มา และหาบทสรุปสุดท้ายที่ทรงพลังที่สุดครับ เราเริ่มต้นด้วยกฎ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่สอนให้เราเข้าใจว่า ความสำเร็จไม่ได้มาจากก้าวกระโดด แต่มาจากพัฒนาการเล็กๆ ที่ทำอย่างสม่ำเสมอ เราได้ค้นพบว่าวินัยนั้นทรงพลังกว่าแรงบันดาลใจที่มาแล้วไป เราได้โอบรับความสันโดษเพื่อสร้างความคิดที่ยิ่งใหญ่ และเราได้เรียนรู้ที่จะไม่กลัวความล้มเหลว แต่ใช้มันเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ เราได้ฝึกศิลปะของการปฏิเสธ เพื่อปกป้องเวลาและพลังงาน เราได้เปลี่ยนการสื่อสารให้พูดน้อยต่อยหนัก เราได้ฝึกการคิดแบบ first principles เพื่อสร้างนวัตกรรม และสุดท้ายเราได้เข้าใจว่าการสร้างระบบสำคัญกว่าการตั้งเป้าหมายเพียงอย่างเดียว ตลอดการเดินทางนี้ ผมหวังว่าคุณจะมองเห็นสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนครับ นั่นคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา เพราะสวรรค์หรือต้นทุนชีวิตครับ แต่มันคือผลลัพธ์จากนิสัย ทัศนคติ และการกระทำที่เราเลือกทำในทุกๆวัน คนส่วนใหญ่ไม่ทำสิ่งเหล่านี้ครับ ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่สามารถทำได้ แต่เป็นเพราะพวกเขาไม่กล้าที่จะทำสิ่งที่น่าเบื่อ และไม่กล้าที่จะแตกต่างจากคนอื่น แต่คุณที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ คุณได้ก้าวข้ามสิ่งนั้นมาแล้วครับ และคุณมีอาวุธที่ทรงพลังอยู่ในมือ นั่นคือความรู้ทั้งหมดที่เราได้คุยกันมา แล้วคุณจะเริ่มต้นอย่างไร ไม่ต้องรอให้พร้อมครับ ไม่ต้องรอให้มีเวลามากมาย ไม่ต้องรอให้แรงบันดาลใจมาหา แต่ให้คุณเลือกบทเรียนเพียงข้อเดียวที่เราได้คุยกันมา และเริ่มลงมือทำมันตั้งแต่วันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เวลา สิบห้า นาทีในความเงียบ การฝึกพูดให้สั้นลง หรือการสร้างระบบเล็กๆ เพื่อไปสู่เป้าหมายของคุณ เริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ ครับ ผมเชื่อว่าถ้าคุณสามารถทำสิ่งเล็กๆ เหล่านี้ได้อย่างสม่ำเสมอ คุณก็จะก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ แต่ทนทาน และในที่สุดคุณก็จะพบว่าตัวเองได้เติบโตไปไกลจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของคนส่วนน้อยที่ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนครับ ผมหวังว่าเนื้อหาที่เราได้นำเสนอ จะช่วยให้คุณมีแรงบันดาลใจที่จะเริ่มต้นเดินทางสู่ความสำเร็จของตัวเอง ถ้าคุณไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และแชร์ช่องของเราให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ